สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ อ้ำก็พาเพื่อนๆนะคะ มาร้านกิ่งทองใบหยกนะคะ ในร้านนี้นะคะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ตามอ้ำมาดูชมนะคะ ก็จะเป็นร้านที่สวยๆงามๆนะคะ ภายในร้านนะคะก็มีนะคะเนี่ยนะคะร้านดอกไม้นะคะร้านดอกไม้ปลอมนะคะ แต่ก็เหมือนจริงมากๆนะคะ ดอกไม้ก็สวยมากๆนะคะ ก็คู่กับผู้หญิงนะคะน่ารักน่ารักอย่างเรานะคะ ร้านตั้งอยู่ที่นะคะตลาดสวนจตุจักรนะคะ อ้ำก็มีโอกาสมาเดินเที่ยวชมนะคะ ก็เลย เก็บภาพสวยๆนะคะมาฝากนะคะ ร้านนี้ก็อบอวลไปด้วยความสวยความงามนะคะ ไปชมกันค่ะว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ ทั้งร้านนะคะก็เต็มไปด้วยนะคะ ดอกไม้นะคะสวยๆงามๆนะคะ หลากหลายชนิดหลายแบบหลายอย่างเลยนะคะ เหมือนจริงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทางเจ้าของร้านนะคะ ก็ใจดีมากๆเลยนะคะ ราคาก็เป็นกันเองนะคะ ราคามิตรภาพนะคะ ก็มีแต่ดอกไม้นะคะสวยๆนะคะ ดอกกุหลาบนะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะ เหมือนจริงมากๆเลยนะคะ สามารถนะคะนำไปตกแต่งบ้านนะคะได้ดีเลยนะคะ ตามมุมต่างๆนะคะของบ้านเรานะคะ ของตกแต่งก็จะแบบน่ารักน่ารักนะคะ มีทั้งก็มีแบบแขวนนะคะ แล้วก็ใส่แจกันด้วยนะคะ แบบเป็นหมวกนะคะ ก็แบบสำหรับโชว์นะคะ แขวนโชว์ก็มีนะคะ กระเป๋านะคะ ก็แบบ ประดับนะคะ แขวนโชว์นะคะ มีทั้งดอกกุหลาบนะคะ ทานตะวันนะคะ ก็มีนะคะ ทั้งร้านนะคะก็สวยงามมากๆเต็มไปด้วยนะคะอบอวลไปด้วยความสวยความงามนะคะ ของเราพันดอกไม้นะคะ อ้ำเองก็ไม่รู้จักชื่อนะคะหลายๆต้นนะคะ เพื่อนๆก็ดูชมเอานะคะว่า ชอบแบบไหนนะคะหรือว่ากำลังจะเลือกหาซื้ออยู่นะคะก็ ลองมาดูชมนะคะก็จะตกแต่งบ้านได้สวยงามมากๆนะคะ เป็นดอกไม้ปลอมนะคะที่เสมือนจริงเลยนะคะ โคมไฟประดับก็มีนะคะก็จะสวยงามมากๆนะคะสำหรับประดับเพิ่มความหรูหรานะคะให้กับที่บ้านของเรานะคะ ท่านใดที่มองหาอยู่นะคะร้านนี้มีจำหน่ายครบเลยนะคะก็ลองมาดูชมนะคะ อ้ำก็เก็บภาพนะคะก็น่ารักน่ารักมาฝากนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูต่อนะคะว่าอ้ำจะพาไปร้านไหนอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะรักๆทุกท่านนะคะคิดถึงอ้ำด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ ร้านกิ่งทองใบหยกนะคะยินดีต้อนรับนะคะ